วันนี้ Rise Season two Abundance Journey นะคะเดินทางมาประมาณที่สองแล้วค่ะ ก็ทำกระบวนการนะคะ อย่างที่ครูเก๋ให้ทำก็คือร่ายรำนะคะด้วยบทเพลง Release แล้วก็หยดน้ำมันหอมระเหย Release เนี่ยค่ะขวดนี้นะคะ นะคะหยดแล้วก็ทา ทาที่ ตับค่ะนะคะทาที่ตับ ทาที่ตับแล้วก็ใต้ใบหูนะคะแล้วก็ทาที่คอค่ะคอแล้วก็ กระดูกหน้าอกนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ทาที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้างเลยหลังจากนั้นก็ร่ายรำด้วยบทเพลงอ้อหายใจก่อนค่ะหายใจแบบลูกสูบนะหายใจแบบลูกสูบห้าชุดค่ะหายใจแบบลูกสูบห้าชุดนะคะก็คือหายใจเข้าทางจมูกนะคะเสมอกับมีลูกสูบ กดลงไปท้องก็พองนะคะหายใจออกทางปากค่ะ นะคะนี้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็เหมือนกันครั้งที่สามหายใจเข้าทางจมูกเสมือนลูกสูบอ่ะแล้วก็ เอาลมหายใจเนี่ยไปกักไว้ที่มือเท้าแล้วก็กระโหลกศีรษะนะคะหลังจากนั้นหายใจออกปล่อยค่ะปล่อยความเครียดความกังวลทุกอย่างออกไปให้หมดนะคะแล้วก็หายใจครั้งที่สี่เหมือนเดิมหายใจเข้ากระบอกกระบอกลูกสูบอัดนะคะ แล้วก็หายใจออกผ่อนออกไปนะคะนี่คือจบหนึ่งชุดค่ะสำคัญคือยืนตัวตรงแล้วก็ หัวไหล่เราเนี่ยค่ะจะไม่ขยับนะคะหัวไหล่กับหน้าอกตรงนี้จะไม่ขยับเลยนะคะ นะคะก็ให้ฝึกพอฝึกเสร็จครูเก๋ก็ให้เราร่ายรำด้วยบทเพลง Release อีกครั้งหนึ่งแล้วก็หลับตาพร้อมกับหลับตาไปด้วยนะคะหลังจากนั้นค่ะก็หยิบกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมานะพร้อมกับปากกาปากกาสีดำนะคะปากกาสีดำนะคะแล้วก็เขียนค่ะนี่คือภาพที่พี่วาเขียนวันนี้นะคะ นี่คือภาพที่พี่วาเขียนวันนี้ค่ะ นี่คือภาพที่พี่วาเขียนวันนี้นะคะเอามาโชว์เพื่อนๆเห็นเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นก็จะทำกระบวนการสร้างแมนดาร่านะคะ เราก็หาวงกลมค่ะ หาวงกลมนะคะมาทาบลงบนแผ่นแมนดาร่า นะคะแล้วก็ระบายสีนะคะตามช่องเลยเราดูว่ามันจะมีลวดลายอย่างนี้แล้วก็ระบายสีสีที่เราเลือกเป็นสีที่ให้พลังงานกับเราจะกี่สีก็ได้นะคะระบายให้เต็มแผ่นเลยค่ะระบายให้เต็มแผ่นนะคะเมื่อได้แล้วก็ตัดค่ะตัดเป็นวงกลมนะคะตัดเป็นวงกลมแล้วก็ไปวางค่ะ นะคะนี่คือชุดของเมื่อวานนะคะตัดเป็นวงกลมนะคะพอระบายเต็มแผ่นนี่คือชุดของเมื่อวานนี้นะคะวันแรกแล้วก็น้ำขวดใสๆนะคะไม่มีลวดลายไม่มีคำพูดเลยนะคะ อ่า วางแล้วก็ใช้ดื่มทุกวันค่ะ นี่คือ Healing Mandala Mandala เพื่อการบำบัดหรือการเยียวยานะ มันเป็นสิ่งที่เป็นพลังงานจากตัวเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสเรียนรู้จากครูเก๋ก็จะได้ทำ Healing Mandala กันต่อไปนะคะ วันนี้มาแบ่งปันค่ะด้วยความตื่นเต้นและก็ประทับใจ ขอส่งพลังจาก Abundance Box ของพี่วาให้กับทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ